สวัสดีครับพี่ๆสวัสดียามเช้าครับสวัสดีเช้านะฮะเช้าวันเสาร์นะครับวันหยุดนะฮะวันนี้ผมมีวัตถุมงคลนะฮะของปู่มหาศิลานะครับมีมาอย่างนิดอย่างละหน่อยนะครับมาแบ่งปันหลวงปู่มาแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยครับแล้วก็มีรวยไม่ยั้งด้วยนะรวยไม่ยั้งแต่เมื่อวานก็ โอ้นะปิดหมดเลยพี่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับแล้ววันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยครับนะก็เด็ดเหมือนกันครับนะฮะเดี๋ยวถ้าหากชอบใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับพี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการที่1กันเลยครับ รายการที่1นะมาเป็นพระปิดตาศิลาภรณ์มหามงคลครับนะวันนี้ผมได้มาเพียงแค่1องค์เท่านั้นพี่เลขโค้ดเบอร์149นะครับนี่ รายการนี้พี่โอ้โห เนื้อทองระฆังครับนี่ฮะสวยๆท่านได้มา1องค์นะครับเปิดแบ่งปันพี่น้องนะที่ราคาเดิมครับนะ500 บาทนะครับเพียงแค่500 บาทนะครับรายการที่1นะครับนี่ฮะ สวยๆเลยครับนะ ศิลาภรณ์มหามงคลนะฮะตรงกลางนี่ฮะทอสลานะพี่นี่ฮะศิลานะครับรายการที่1 500 บาท ต่อมารายการที่2ครับ นี่เลขค้นเบอร์365นะครับเป็นชุบ2กษัตริย์นะครับนะได้มาแค่องค์เดียวเหมือนกันครับรายการนี้แบ่งปันอยู่น้องอยู่300 บาทนะครับตามเหรียญเจ้าสัวรวยพันล้านครับนี่ฮะมีอยู่แค่องค์เดียวนะเนี่ย300 บาทนะครับพี่ชายนะครับรายการที่2ต่อมาครับรายการที่3นะครับรายการที่3มาเป็นเหรียญรุ่นหน้าปกเมื่อวานนั้นหน้าปกเป็นชุดของขวัญนะเป็นชุดกรรมการเมื่อวานนะครับแต่อันนี้เป็นอยู่ในรายการลุ้นนะครับ รายการนี้เป็นพิมพ์เหรียญกลมนะครับเป็นพิมพ์เหรียญกลมไม่ตัดปีกนะครับ ด้านหลังนะครับนี่เลขของเบอร์326นะครับ326โอ้โหนะมีมาองค์เดียวพี่สวยๆงามๆอย่างนี้เลยพี่นะครับมีมาแค่องค์เดียวเท่านั้นนะครับรายการนี้น้องขอแบ่งปันที่ เหรียญใหญ่ๆอย่างนี้น้องขอแบ่งปันที่250 บาทพอนะครับขอ250 บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4ครับนะก็มีองค์เดียวเช่นกันครับ ได้มาอย่างละองค์เช่นเดียวกันพี่ เลขคนเบอร์302นะครับนี่ฮะ พระโพธิสัตว์พังพระการนี่ครับ นี่ฮะ ออกเมื่อน่าจะตก6 7 5 6 เดือนแล้วมั้งพี่ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยพี่นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองซาตินมีองค์เดียวด้วยนะครับมีองค์เดียวด้วยตอนนี้นะครับองค์นี้250 บาทนะเช่นเดียวกันพี่ นะครับปกติ300 400พี่นะแต่ผมได้มาเบา ไปขอเขามาเลยรวบมาเลยพี่นะครับ <laughs> นะครับมาแบ่งปันพี่น้องในราคาเบาเช่นเดิมครับนะ250 บาทพอพี่นะครับรายการที่4นะครับเป็นของปู่มหาศิลานะครับต่อมาครับเป็นพญาครุฑนะครับ พญาครุฑครับนะฮะเป็นพญาครุฑเลี่ยมกรอบพร้อมเลยครับเป็นเนื้อนวะนี่ฮะ นวะพลายเงินนะฮะ สวยๆกันเลยนะครับ นี่ฮะ รายการนี้500นะฮะ500 บาทนะครับรายการที่5นะครับ นี่ฮะ500 บาทนะครับ นี่ครับเรียบกรอบพร้อมใช้นะพี่นะของปู่นะครับนะกินบอดเสียนี่ฮะ กินบอดเสียนะครับนี่พญาครุฑมหาเศรษฐีนะครับต่อมาเป็นพระปิดตาจินดามณีจะเป็นรายการสัมมนาคุณคนที่ไปร่วมงานนะครับ ก็มีมาแบ่งประมาณ10 องค์นะครับมาเปิดให้10 องค์นะครับนะเดี๋ยวมาชมกันพี่ว่ามีเนื้ออะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวว่ามาชมกันว่ามีเนื้ออะไรกันบ้างนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมมาแกะให้ดูนะครับรายการที่6นะครับ รายการที่6นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อ รายการนี้เป็นเนื้ออะไรผมขอดูแป๊บนะครับพี่นะ รายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับรายการที่6นี่ฮะฝังพลอยเขียวนะครับเลขโค้ดเบอร์633นะครับ200นะครับ250 บาทนะครับแต่ถ้าพี่เอา2องค์นะจะเหลือเพียงแค่400 บาทนะครับถ้าพี่เอา2องค์นะครับคู่กันเหลือแค่400 บาทนะครับ ต่อมารายการที่7ครับโอ้โห เลขโค้ดเบอร์373เนี่ย รายการที่เลขโค้ดเบอร์373เนื้อว่าน108จินดามณีครับ นี่ฮะ รายการที่7นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่8ครับ รายการที่8ขออนุญาตเปิดครับโอ้โห รายการนี้ เป็นเนื้อดำใบลานนี่ครับเลขโค้ดเบอร์56พี่จ๋าเลขโค้ดเบอร์56ครับ นี่ฮะลองเลือกชมดูนะครับราคาเท่ากันทุกเหรียญนี่ครับ250 บาทถ้าจับคู่นะครับจะเหลือองค์ละ200หรือจะใครรับมากกว่า2องค์ขึ้นไปก็200 บาทนะครับ องค์ละ200นะครับแต่ถ้าองค์เดียวต้องขอค่าจัดส่งนิดหนึ่งนะครับ รายการนี้ครับเป็นเนื้อว่าน108เปิดขึ้นมาเลขโค้ดเบอร์331นะครับรายการที่9นะครับ นี่ฮะ ต่อมาเป็นรายการที่10ครับ รายการที่10ขออนุญาตเปิดกันต่อฮะ รายการที่10ครับพี่ชายนะครับรายการที่เปิดออกมา นี่ฮะโอ้โหเลขค้นเบอร์707ครับพี่ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ707นะครับ นะฮะรายการที่10นะครับพี่ชายนะครับ น้องขอที่เท่าเดิมนะฮะเท่ากันทุกองค์นะราคาเท่ากันทุกองค์ก็พี่ชาย นี่ครับต่อมาครับรายการที่11รายการที่11เปิดออกมาครับเป็นเนื้อ ชานหมากหรือเปล่าพี่ นะเนื้อชานหมากหรือเปล่าเบแป๊บหนึ่งนะ รายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะพี่ นี่ฮะนี่ นะครับต่อมาครับรายการที่12ฮะ โอ้โหมากันต่อเนี่ยครับเลขคนเบอร์456ครับรายการที่12นะครับ456โอ้เลขเรียงด้วยนะเลขเรียงด้วยพี่นะรายการที่12นะครับ ต่อมาฮะรายการที่13ครับพี่ รายการที่13นะ ขออนุญาตเปิดแป๊บนะครับพี่ชาย13เปิดออกมาเป็นเนื้อจินดรามณีฮะ13เปิดออกมาเป็นเนื้อจินดรามณีฮะ เลขโค้ดเบอร์พี่582ครับ นี่ฮะรายการนี้เนื้อจินดามณีนะครับ นี่ฮะรายการที่13นะครับต่อมาครับรายการที่14ครับพี่ชาย รายการที่14นี่ครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะโอ้โหนะฮะเนื้อว่าน เลขโค้ดเบอร์พี่630เนี่ยนี่ รายการที่14นะครับต่อมาเป็นรายการที่15ครับพี่ชาย รายการที่15เรามาเปิดกันต่อลุยกันต่อเลยครับ รายการที่15เปิดมาครับโอ้โห มา รายการนี้เป็นเนื้อ ชานหมากหรือเปล่าพี่ หรือเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะฮะ เนื้อแร่เหล็กน้ำพีพี่เลขคนเบอร์625ครับนี่ฮะ สวยๆกันเลยพี่นะครับรายการที่15นี่ครับ ต่อมามาดูกันต่อพี่ชายฮะรายการต่อไปครับเป็นรายการที่16นะครับรายการที่16นะฮะจะเป็นรุ่นรวยไม่ยั้งนะฮะ รายการที่16จะเป็นรุ่นรวยไม่ยั้งครับเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่16กันเลยรายการที่16มาเป็นเนื้อ ผงธูปฮะ รายการที่16มาเป็นเนื้อผงธูปนะฮะอุสดือ นี่ฮะอุสดือกำไลข้อมือเงินนะโอ้โห แค่นี้ก็สุดแล้วไหมพี่นะฮะแค่นี้ก็สุดนะ นี่ฮะ เลขคนเบอร์37พี่รายการนี้เราไปครับ250 บาทโอ้โห หวานเจี๊ยบครับนี่ฮะองค์นี้ก็250 บาทนะครับเนื้อผงธูปรายการเดียวกันเลยพี่เลขคนเบอร์140 250 บาทพี่ใครไวใครได้นี่ครับรายการที่17นะครับ ต่อมารายการที่18ครับเป็นเนื้อไปลานกำไลข้อมือทองทิพย์นะฮะอุตดือเลขโค้ดเบอร์48ครับโอ้โหนะมีแผ่นเปลวทองด้วยนี่ครับรายการนี้250 บาทเช่นเดียวกันครับนี่ฮะรายการที่18นะครับ ต่อมารายการที่19ครับพี่รายการที่19ครับโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะเลขโค้ดเบอร์188นะครับกำไลข้อมือทองทิพย์ตะกรุดหน้าแข้งสีทองทิพย์นะฮะรายการนี้นะฮะ250 บาทเช่นเดียวกันครับรายการนี้250 บาทเช่นเดียวกันครับพี่รายการที่19นะครับต่อมาครับรายการ20รายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับเลขโค้ดเบอร์164นะครับมีติดตะกรุดทองคำติดตะกรุดทองทิพย์นะครับ2ดอกรายการนี้เปิดเพียงแค่200 บาทนะครับมาเลือกชมกันได้เลยนะครับเปิดเพียงแค่200 บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับรายการนี้พี่รายการที่20ครับนะฮะ ต่อมาครับเป็นรายการที่21นะฮะ รายการที่21นะครับน้องขอนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับน้องขอนอกเรื่องนิดหนึ่งฮะวันนี้นะฮะได้นะฮะเหรียญหลวงปู่จือมา1เหรียญครับนะรายการนี้เป็นชุบ นะฮะสามกษัตริย์นะครับเป็นชุบสามกษัตริย์นะครับเป็นเหรียญที่นิยมมีหนึ่งรุ่นนะครับผมได้มาแค่1เหรียญนะครับขอคนที่รับได้พี่นะครับขอคนที่รับได้นะครับขอที่นะฮะราคาที่550 บาทครับผมปิดให้ราคาที่550 บาทผมปิดให้ครับรายการที่21ครับนะฮะ ต่อมาครับมาเป็นรายการที่22ครับอีกนิดนึงพี่นะครับรายการที่22นะครับ รายการที่22ครับมาเป็นหลวงปู่จือหนึ่งรุ่นครับองค์นี้ที่น้องฝากผมฝากขายไว้ นะครับ องค์นี้นะฮะจะเพ้นหน้าหลังนะครับด้านหลังเป็นเจดีย์ที่ วัดเขาตะเงาะนะครับรายการนี้เปิดแบ่งปันพี่น้องอยู่แค่450 บาทนะครับรายการนี้เปิดที่450 บาทพี่นะเหรียญยังสวยนะพี่นะเก็บได้เก็บพี่ชายนะครับเก็บได้เก็บกันเลยนะครับวันนี้มาแบ่งปันพี่น้องเลยนะรายการ22นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่23นะฮะต่อมาเป็นรายการที่23ครับรายการที่23นะครับมาเป็น พญาครุฑนะฮะมาเป็นพญาครุฑนะครับเป็นพญาครุฑเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะคาบเบ้าพี่นี่ นะครับ เนื้อนวะคาบเบ้านะครับผมหากล้องไม่เจอนะเดี๋ยวผมจะส่องดูเลข code number ให้สักหน่อยพี่หากล้องไม่เจออ่ะโอเคเจอกล้องเนี่ย พญาครุฑนะฮะรายการที่23ผมส่องกล้องให้ดูเลข code number นะฮะ3207นะครับ ไอ้1207ครับรายการนี้ นวะข้าเบ้าพี่เอาไป400 บาทนะครับนวะข้าเบ้าเอาไป400 บาท นะครับรายการที่23 ต่อมาครับรายการ24นะฮะนวะได้ไหมอีกองค์หนึ่งนะครับแต่ นะฮะผมแกะให้ รายการ24ครับเป็นเนื้อนวะข้าเบ้านะพี่นะฮะ นี่ฮะ สายคลาสสิกต้องมีพี่นะ400 บาทพอนะครับวันนี้ได้ไหม2องค์เลขคนเบอร์พี่1874เลขคนเบอร์1874พี่นวะข้าเบ้านะฮะโบราณโอ้โห นะความสวยพี่นะ สุดจัดนะครับรายการนี้พี่นะ400 บาทนะครับ ต่อมารายการ25ครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับนะเป็นลงยาเขียวขอบม่วงนะฮะมี1องค์พี่นะ คลิปนี้มี1องค์พี่เลขคนเบอร์พี่76ครับ เลขคนเบอร์76พี่250 บาทครับนะรายการที่25 250 บาทครับพี่นะรายการ25นะครับ นี่ฮะหวานเจี๊ยบครับพี่นะครับ วันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องประมาณนี้นะ25รายการพี่หากชอบถูกใจกันไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ